ผมมีผานใหญ่ๆหนึ่งอันนะครับผมจะลองไปไถดูว่ามันจะได้หรือเปล่าไปดูกันได้เลยครับผม ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม ผานใหญ่ๆนะครับคือมันเป็นมอดไม่แท้นะครับเพิ่งมา คือมีหลายอันมากมีกวาดหิมะมีไถมีอันนั้นมีนี่ นะครับผมซึ่งแต่ละอันมันแตกต่างกันยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวแต่ว่าผมจะเอามาต่อกับรถ เค เจ็ดร้อย อุ้ย เค เจ็ดร้อย แล้วกันนะครับนี่ เค เจ็ดร้อย เค เจ็ดร้อย ลอย มันต้องก็ต้องกดได้เลยเอา เค เจ็ดร้อย สีแดงไปเลยเอาสีแดงครับสีแดงสีแดงนี่นี่ติ๊กติ๊กติ๊กให้หมด ติ๊ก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  ติ๊ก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 อ่าติ๊กให้หมดเลยติ๊กให้หมดเลยอย่าไปหาคิดหมากเฮ้ยคิดมากแล้วกันนะผม โอเคครับผมเราก็จะทำการอ่าเครื่องคุมโอ้ผ้าคลุมอันไหนวะพระเจ้านะ อ่าผ้าคลุมไม่ต้องเอา อ่าเดี๋ยวเรา ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมาดูก่อนนะว่า เค เจ็ดร้อย ของเราเนี่ย มันสามารถต่ออะไรได้บ้างนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่คือ เค เจ็ดร้อย นะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เราก็จะทำการซื้อผานมาสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับ อ่าลองเป็นอันนี้ดู อ่าลองอันนี้ดูผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไถได้เหมือนรถคันสีแดงหรือเปล่านะครับ โอ้ยมึงโยนไปไหนล่ะอย่าโยนอย่าโยนนี่น้องเอ้ย อ่า โอเค ลองต่อดูนะครับ อ่า กดชิป อ่ากดชิปขึ้นลงนะครับ มันไถได้ปะ เอาเฮ้ยแล้วเอาแล้วเอาแล้วทำไมผ่านมันไม่ลงตามอ่ะ อ๋อกดตัว บี เออกดตัว วี นะครับ วายยังไม่ถึงพื้นเลยพระเจ้าเอ้ยแล้วมีไว้ทำไมวะเนี่ย มีไว้กันกระแทกเหรอ เดี๋ยวมันยังไม่ถึงพื้นเลยมึงจะมีไว้ทำไมเอ้ามันมีผ่านอันนี้ไว้ทำไมวะผมงงไปหมดแล้วเนี่ย อะ มันจะเอาแล้วสรุปผมจะมีไว้ทำไมเนี่ยผ่านในตัวเนี้ย ฮะ คือมันมีไว้ทำไมในเมื่อมันไถไม่ได้อะอ๋อนี่มันอันเล็กใช่ไหม ลองเอาอันใหญ่มาดูดิ นี่มันอันนี้มันน่าจะอันเล็กอะลองเอาอันใหญ่มาดูดิ ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าจะต่อได้หรือเปล่านะครับ อ๋อมันสามารถ control ได้นี่ว่าโอ้โหคนไม่บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันยืดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อแต่แต่ว่ามันไถไม่ได้นะครับคุณผู้ชม มันไถไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม มันมันมันไม่สามารถไถได้จริงๆนะครับ อ่า มันมันไม่สามารถที่จะ ไถได้แบบจริงๆจังๆอ่ะเออ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรอ่ะ เราลองไปไถดินดูไหม อ่าผมลองเอาไปไถดินดูสักหน่อยนึง ว่ามันจะได้หรือเปล่า อ่าดินมันอยู่ ตรงไหนวะ อ่าแถวแถว แถวแถวนี้หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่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  นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น อ่าตรงนี้ตรงนี้อ่า ซึ่งผมผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะ ไถได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะเอาลงได้นะ เฮ้ยไถได้ว่ะไถได้โคตรดีเลย อุ้ยไถได้ดีเลยไถได้ดีเลยคุณผู้ชม อุ้ยไถได้แบบดีเลยแบบยกแบบอิสระมากๆอ่ะ อุ้ยไถแบบดีเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยไถดีจัดไถดีจัด เฮ้ยไถไถได้แบบโคตรดีเลยอ่ะ อ๋อ ผานดีเว้ยผานดี เนี่ย อ๋อผานดีก็ผานดีโอ้โหพระเจ้าเอ้ย ไถดีนะแต่ว่า อ่ามันมันผมอยากให้มันไถแบบว่าอิสระอ่ะไถไถได้แบบ ไถจริงๆอ่ะไถได้ทุกที่อ่ะผมอยากอยากได้แบบนั้นมากกว่านะครับ นะครับ ผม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 อยากได้แบบไถแบบอิสระเลยเนาะ คือเดี๋ยวผมเอามารีวิวแบบให้มันครบทุกอันเลยเนาะ อ่า ตอนแรกอ่านี่ผมซื้ออันนี้อยู่นะครับมันสามารถที่จะต่อได้อันนี้ก็อันนี้เป็นผานแบบเหมือนแท็กเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอ่า นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นผานแบบเหมือนผานผานหน้าอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผานดันนะ อันนี้ก็สามารถที่จะเสียบฟางได้นะครับแม่ง อ่า อันนี้อันนี้คือดีเลยนะอันนี้คือดีเลยนะ อันนี้อันนี้คือดีจริงนะ โอ้โหเราไม่เด้งไม่อะไรเลยอ่ะ โอ้รถเคเจ็ดร้อยมันแรงอยู่แล้วเนาะ อ๋อโคตรดีเลยว่ะคุณผู้ชมดูดิ มันดันแบบง่ายมากเลยอ่ะ โอ้ดันแบบง่ายจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลองไปเอาผานอีกตัวหนึ่งมาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอ่าว่ามันจะเป็นไง เฮ้ยไม่ใช่ อ่า เออ เออคือเออคือ <laughs> นะครับอ่าอ่าเรามาตรงนี้ แล้วก็บินไป บินไป นี่ไง คือก็ก็คือเราเราต้องถอยหลังนะครับ เดี๋ยวลองลองดูนะครับ ผมก็มองว่ามันเหมือนกันนะ โอ้แต่อ๋อรู้สึกว่าตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับคุณผู้ชม รู้สึกว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าว่ะใหญ่มากเลยว่ะ อ่า โอ้ยอันนี้ใหญ่กว่าดันได้เยอะกว่า อุ้ยดีดีไปผ่านตัวนี้ดีว่ะ เหมาะสำหรับการต่อในสำหรับเคเจ็ดร้อยเนาะ ปึ๊บแต่มันจะหลงหลงหน่อยนะเพราะว่ามันมันถอยหลัง ถอยหลังดันนะครับ ถอยหลังเออมันมันเราต้องถอยหลังนะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้อันนี้เราอันนี้ผมเดินหน้าอยู่นะ มันจะงงๆหน่อยนะครับ อันนี้อันนี้เพราะว่าอันนี้เราเราต้องถอยหลังไง <laughs> เออถอยหลังครับ อ่า อันนี้อันนี้เดินหน้า มันจะงงๆหน่อยนะครับ อุ้ยมีเสียงอีดแอดอีดแอดอะ อือหืออือหือ อือหือ ว้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอด ป๊าป๊า โอ้โหเอ้ยเอ้ยดันไปเลย ว้าวพิเศษพิเศษพิเศษผานใหม่ครับผานใหม่ผานนี่ดีว่ะผมชอบว่ะ เออดันไปดันมาเจอน้ำว่ะคุณผู้ชมดันไปดันมาน้ำออกสักงั้นเลยก็ทำไมมันดันไม่สะอาดวะทำไมมันเหลืออีกอยู่เลยอ่ะ ดันให้มันสะอาดดิพี่เอ้ย อ่า อ๋อนี่ไง อ๋อนี่สะอาดแล้วสะอาดแล้ว โอ้มันหลงหลงลืมลืมว่ะคุณผู้ชม มา เอ้ยดันดีดันดีดันดี นี่ไงนี่ไงถึงพื้นแล้วนี่ไงอุ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย อู้น้ำลึกจัดเลยว่ะ น้ำลึกจัดน้ำลึกจัดคุณผู้ชม เออดันขึ้นไป เออเอ้ยเอ้ย อ่า ไม่มีอะไรครับวิดีโอนี้พามาดูผานเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะปิดวิดีโอแล้วสักสิบนาทีแล้วกันนะครับ อยากให้เอาไปทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผม ตามจริงก็คอมเมนต์บอกได้หมดแหละ สุดยอดสุดยอดคุณผู้ชมสุดยอดเลยฮึบ โอเคโอเค ก็บอกมีสองกระบอกเลยเหรอก็บอกให้รู้ลิกสองกระบอกเลยว่ะสุดยอดเลยว่ะ สุดยอดเลยนะครับ อืออือ ไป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 โอ้เลยผมชอบไอ้เผาที่มันปั่นมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ดูดิมันปั่นแบบอิสระมากเลยครับ ปั่นตามแรงแบบเรา ปั่นตามแรงเรากดเลยอ่ะ ไอ้หมุนหมุนอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับโอ้หมุนแบบสมจริงมากเลยอ่ะเอาแล้วไอ้ที่หมุนหมุนตลอดเวลาคืออะไรวะ ทำไมมันถึงหมุนตลอดเวลาผมนี่ผมงงมากนะครับ อ๋อมันรถแบบสมจริงเอ้าทำไมผมโดดไม่ขึ้นวะ เอาแล้วมึงมาถึงนี่มันจะโดดไม่ขึ้นวะ เอา เว้ยอ่านี่นี่พามาลงพาลงมาดูนี่นี่เห็นไหมทำไมมันถึงไอ้นี่มันถึงหมุนตลอดเวลาเลยอ่ะ โอ้โหเป็นเครื่องมาขับเพลาเลยว่ะขับเพลามาขับล้อเลยว่ะ สุดยอดเลยอ่ะ อืดเอาอ๋ออันนี้มันต้องยืดออกอีก ไป อืดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้แรงมากแรงมากแรงมาก โอ้โหเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับดีจัดเลยว่ะผานตัวนี้ดันง่ายดีไม่เด้งไม่อะไรด้วย ไม่ใช่มอดแท้ด้วยนะแต่เหมือนมอดแท้เลยเป็นมอดแท้ได้เลยนะเนี่ยเออทำไมเขาไม่ใช่มอดแท้วะเอาไปอัพลงมอดแท้ได้สบายเลยเนี่ยนะครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ